สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้แนมมีเมนูขนมไทยนะคะ มาทำกันวันนี้ชื่อว่าสลิ่มค่ะ ตัวสลิ่มนะคะก็ทำจากแป้งถั่วเขียวเนี่ยแหละค่ะ เหมือนวุ้นเส้นนะคะ แต่ว่า จะมีสีสันแล้วก็ตัวเส้นจะผอมบางมากกว่านะคะ เวลาทานกับกะทิแล้วก็ใส่น้ำแข็งไปก็ช่วยคลายร้อนได้เหมือนกันค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ มาดูส่วนผสมของขนมสลิ่มเราเลยนะคะ อย่างแรกนี่นะคะคือแป้งถั่วค่ะ ก็คุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้นะคะ ตามร้านที่ขายอุปกรณ์เบเกอรี่หรือแป้งขนมไทยเนี่ยนะคะ ก็จะมีแยกไว้3ส่วน เพราะว่าเราจะทำ3สีด้วยกันนะคะ สีแรกก็คือสีเขียวเนี่ยค่ะ ก็จะมีน้ำเปล่าผสมกับน้ำใบเตยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่าเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราหยดสีแดงลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็จริงๆควรจะใส่ ดอกมะลินะคะ ถ้าไม่มีก็คือเป็นหยดกลิ่นมะลิแทน อันนี้ก็เป็นน้ำเปล่าเหมือนกันค่ะ เป็นสีขาวนะคะ เส้นสีขาว แล้วก็ใช้หยดกลิ่นมะลิเหมือนกัน ส่วนนี้จะเป็นส่วนของน้ำที่ใส่สลิ่มนะคะ ก็จะเป็นตัวกะทิ กับน้ำเชื่อมที่ เป็นน้ำตาลผสมกับน้ำลอยดอกมะลิหรือหยดกลิ่นมะลิเหมือนกันค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้ที่ foodtravel.tv เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะค่ะ เราจะมาเริ่มทำตัวสลิ่มก่อนเลยนะคะ วันนี้เราจะทำตัวสีเขียวก่อนนะคะ เอาอ่างผสมนะคะ ใส่แป้งถั่วเขียวนะคะ หลังจากนั้นก็เอาตัวน้ำที่ อันนี้เป็นน้ำเปล่าผสมกับน้ำใบเตยเนี่ยนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็คนผสมให้แป้งละลายนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมของใบเตยด้วยนะคะแต่ว่าถ้าไม่มีใบเตยนะคะ ก็ใช้สีผสมอาหารสีเขียวเนี่ยหยด เราจะหยดสี สักหยด2หยดนะคะ เพื่อให้มันจาง เพราะว่าเวลาทำขนมหรือแม้แต่ทำอาหารก็ตามอย่างเงี้ย เรา อยากถ้าใช้สีผสมอาหารเนี่ยก็ให้สีตัวขนมเนี่ยมันค่อนข้างจะจางๆดีกว่า นี่นะคะ ใส่ไปจนกระทั่งหมดนะเทจนหมดน้ำเลยนะคะ แต่ว่าดูว่าแป้งนี้มันจะละลายให้ละลายให้หมด วิธีการนี้ก็จะเหมือนกันกับทั้งทำตัวสีชมพูหรือสีขาวนะคะ ก็คือผสมแป้งกับน้ำ เดี๋ยวเราจะเอาตัวที่แป้งกับน้ำที่เรากวนเนี่ยค่ะ เอาไป ใส่กระทะทองเพื่อกวนอีกทีนึง ตอนนี้ก็ละลายดีแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตอนกวนในกระทะกันละกันค่ะ ค่ะเราผสมตัวแป้งสลิ่มสีเขียวเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะมากวนบนกระทะทองเนี่ยนะคะนี่นะคะเรากรองใส่ผ้าผ่านผ้าขาวบางนะคะที่รองด้วยกระชอน อาจจะคนๆสักนิดหนึ่งเพราะตัวแป้งอาจจะยังเป็นก้อนอยู่นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราเปิดไฟใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางนะคะ ไฟอ่อนถึงกลางเนี่ยนะคะแล้วเราก็จะทำการ กวนไปนะคะกวนในที่นี้ก็คือเอาไม้พายเนี่ย ติดกับก้นกระทะเลยนะคะแล้วก็หมุนเป็นวงกลมๆอย่างเงี้ยนะคะ ไปเรื่อยๆวนไปในทางเดียวกันนะคะ ตัวแป้งเนี่ยใช้ได้ที่แล้วเนี่ยนะคะก็คือ มันจะเริ่มจับตัวเป็นก้อนมากขึ้นนะคะแล้วก็ จะกลายเป็นเหมือนตัวก้อนแป้งข้นขึ้น จากข้นเนี่ยตัวแป้งก็จะเริ่มใสขึ้นนะคะนั่นคือใช้ได้แล้วนี่เราก็จะกวนไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวอาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีก็ได้ค่ะ ค่ะนี่นะคะจะสังเกตว่าแป้งมันเริ่มข้นขึ้นแล้วนะคะเราก็จะกวนอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยนะคะสังเกตดูแป้งยังขุ่นนะคะก็จับตัวกันเป็นก้อนมากขึ้นแล้วก็ ข้นขึ้น สีก็จะเริ่มเนี่ยนะคะแป้งจะเริ่มใสตัวแล้วจากที่ ขุ่นๆเมื่อกี้นะคะตอนนี้เริ่มใสตัวขึ้นแล้วเนี่ยนะคะเห็นแล้วนะคะเนี่ยแป้งอันนี้คือแป้งใสตัวคือใช้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปกดกับที่ทำสลิ่มนะคะใส่ในน้ำเย็นอีกทีนึง ค่ะเรากวนตัวแป้งสลิ่มสีเขียวของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราจะมากดเป็นเส้นสลิ่มกันนะคะก็จะมีอุปกรณ์คือที่กดสลิ่มนะคะ อันนี้จะเป็นขนาดไซส์กลางนะคะจริงๆมีขนาดเล็กเหมือนกัน เป็นใช้มือจับอันนี้เราใช้ไซส์กลางนะคะหม้อนะคะก็เอามาใส่น้ำเย็นไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ จะมากดกัน เทตัวแป้งสลิ่มนะคะ เนี่ยนะคะเราก็จะกดลงไปอาจจะมีใช้แรงนิดนึงนะคะหรือมีเสียงกดปื้ดลงไปเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ลักษณะมันก็จะเป็นเส้นลงมา อย่างนี้นะคะ หยิบมาให้ดู อันนี้ต้องให้โดนน้ำเย็นนิดนึงก่อนนะคะ ก็กดไปจนหมดนะคะ มีเสียง sound effect เล็กน้อย เนี่ยนะคะ ต้องกระจายกระจายหน่อย เราก็แช่ไว้ในน้ำเย็นสักพักหนึ่งนะคะ น้ำไม่ต้องเย็นนะคะ ถ้าน้ำไม่เย็นมันจะไม่จับตัวเป็นก้อนเท่าไหร่เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเส้นอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกวนสีชมพูแล้วก็สีขาวเหมือนกันอย่างนี้นะคะ แล้วทำกรรมวิธีเดียวกันเลย หลังจากนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำตัวน้ำสลิ่มกันก็คือน้ำเชื่อมกับกะทิกันค่ะ ค่ะ หลังจากเรากดตัวแป้งสลิ่มไปทั้ง3สีแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาทำตัวน้ำกะทิสำหรับราดสลิ่มนะคะ อันนี้นะคะ กรณีถ้าเป็นกะทิสดเนี่ยนะคะ ก็แนะนำให้ตั้งไฟก่อนนิดนึงนะคะ เพื่อว่ากันเสีย แต่ว่าสมมติถ้ากะทิกล่องเนี่ยก็คือใช้ได้เลย วันนี้เราก็ใช้กะทิกล่องนะคะ ตัวกะทิกล่องค่อนข้างจะมีความเข้มข้นนิดนึงนะคะ เราก็จะใส่ตัวเติม น้ำสุกเนี่ยนะคะ ไปหรือน้ำลอยดอกมะลิเข้าไปนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาตัวน้ำเชื่อมเข้มข้นเนี่ยค่ะ ใส่ลงไป น้ำกะทิลักษณะนี้จะใช้ได้กับ พวกสลิ่มทับทิมกรอบอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกันนะคะ เป็น ตัวกะทิสดแล้วก็ คือตัวกะทิจะไม่ข้นมากค่อนข้างที่จะใสนิดนึง แต่ว่าจะมีความหวานเพราะเนื่องจากเวลาเราไปทานเนี่ย เราก็จะเติมน้ำแข็งอยู่ อันนี้ยิ่งดูข้นไปนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้ตัว น้ำกะทิสำหรับสลิ่มเราก็เสร็จเรียบร้อย แต่เพิ่มเติมอีกนิดนึง ถ้าคุณผู้ชมอยากให้มีความหอมมากขึ้นนะคะ ก็เอาไปอบควันเทียนได้นะคะ ตัวน้ำกะทิก็จะมีความหอมมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปจัดถ้วยเสิร์ฟสลิ่มกันค่ะ ค่ะตอนนี้เราพร้อมที่จะเสิร์ฟตัวสลิ่มแล้วนะคะอย่างที่เห็นนะคะเราก็ได้มา3สีปกติสีที่เห็นก็จะเป็นชมพูเขียวขาวเนี่ยนะคะหรือบางที่ก็ทำสีล้วนๆเป็นเขียวใบเตยล้วนก็มีนะคะ นี้วันนี้เราทำสีออกจะจัดจ้านไปนิดนึงจริงๆลดปริมาณสีก็จะดีเรา ใช้ส้อมเนี่ยนะคะตัก ก็ใส่เป็นขมวดเป็น ก้อนๆนะคะ นี่นะคะมันก็จะเป็นเส้นยาวๆหน่อยถ้าเราไม่กดอยู่ที่ตอนกดด้วยนะคะถ้า กดให้ยาวต่อเนื่องเนี่ยเส้นมันจะได้เป็นเส้นยาวออกมานะคะ นี่นะคะสีเขียวจากใบเตยมีหอมใบเตยด้วยเพราะว่าเราคั้นจากใบเตยนะคะก็จะมีกลิ่นส่วนอีก2อันก็จะเป็นกลิ่น ในตัวเส้นจะเป็นกลิ่นลอยน้ำลอยดอกมะลินะคะหรือหยดกลิ่นมะลิลงไป นี่นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะเอา น้ำสลิ่มที่เราทำไว้ราดเลยค่ะ ก็เสิร์ฟพร้อมน้ำแข็งสักถ้วยหนึ่งนะคะเวลาทานค่อยใส่น้ำแข็งลงไปนะคะจะได้เพิ่มความอร่อยเย็นฉ่ำยิ่งขึ้น ดูแล้วก็ไม่น่ายากใช่ไหมคะไงก็เข้าไปดูวิธีการทำแล้วก็อัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะที่ foodtravel.tv วันนี้คงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ